Once again, your phone says that you're busy, and all my texts are falling to the ground. Ground. Once again, you tell the same old story. Yeah. Telling me you should stop with all the doubt. And I have no illusion you're gonna lose me. Finally, I've taken enough. 'Cause you're all delusion, plain confusion. Days are gonna get rough, but that's your karma, your karma. Time for you to suck it on up. And it's your karma, your karma, you. You're gonna learn just how to lose.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับโค้ชโซอี้ที่เพจ Fit Model Zoe คลิปนี้โซอี้จะพาทุกๆคนไปเที่ยวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่สมุยนะคะ ติดกับหาดบ่อผุดค่ะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทสไตล์บาหลี สวยเก๋มากๆเลยค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าสวยแค่ไหน
Your karma, your karma. Time for you to suck it on up. And it's your karma, your karma, you. You're gonna learn just how to lose.
ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่คือห้องพักของเรานะคะ ชื่อว่าวิลล่าวารุณานะคะ เป็นแบบ Poolvilla นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เปิดประตูเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นเป็นที่นั่งชิลๆตรงนี้นะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องกันเลยอ่านี่นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำของเรานะคะ เล็กๆน่ารักเอาไว้แช่แบบว่าอุ่นๆ แล้วก็ถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในห้องกันเลยดีกว่านะคะ ตามเลย เปิดประตูเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเห็นเตียงที่ตกแต่งสไตล์บาหลี มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสวยไหมคะทุกคนอ่าพอถัดจากเตียงมานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นกระจกเอาไว้ให้คุณผู้หญิงนะคะ แต่งหน้าเนาะแล้วก็เปิดประตูเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่า เปิดประตูเข้ามาในห้องน้ำนะคะ คือสวยมากๆ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ แต่ที่เก๋กว่านั้นก็คือด้านหลังของโซอี้นะคะ ก็จะเป็นที่อาบน้ำด้านนอก เดี๋ยวโซอี้จะพาไปชมนะคะ เปิดประตูเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่อาบน้ำแบบว่าได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีน้ำลงมาตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าน้ำตกนะคะ เราก็จะได้แบบว่าอาบน้ำท่ามกลางธรรมชาตินะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ มุมนี้นะ เดี๋ยวโซอี้กับแฟนจะแบบถ่ายรูปกันเยอะๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องนอนน่ารักสวยเก๋ไหมคะโซอี้กับแฟนนะคะ ได้มีโอกาสมาพักที่นี่ สอง คืน เดี๋ยวเราก็จะถ่ายคอนเทนต์นะคะ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปไว้เยอะๆ เอามาฝากทุกๆคนด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวโซอี้จะพาทุกๆคนไปชมสระว่ายน้ำด้านนอกของโรงแรมนะคะ ซึ่งติดกับหาดบ่อผุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
Taking back the me I used to know well, that I lost somewhere along the line. You let me fall from grace into a black cell. No, I'm break, no, I'm breaking free, free.
ถึงแล้วค่ะสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือจะตกแต่งเป็นสไตล์บาหลี มีร่มสีดำนะคะ ถ้าทางโรงแรมแบบว่ากางร่มทุกบานนะคะ ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำด้านหน้ากันนะคะ
A change that's coming on. I'm shedding skin, the feelings getting strong.
สระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลเรียกได้ว่าแบบว่าสวยมากๆ เดี๋ยวโซอี้ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวโซอี้กับแฟนก็จะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะคะ มาชิลๆที่สระกันนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งชิลๆนะคะ หลบแดดนะ เก๋ๆนะคะ อ่า เรียกได้ว่าเป็นมุมแบบถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารหรือว่าบาร์ของที่นี่กันนะคะ
Illusion, you're gonna lose me. Finally, I've taken enough. 'Cause you're all delusion, plain confusion. Days are gonna get rough, but that's your karma, your karma. Time for you to suck it up.
นี่ก็คือร้านอาหารของทางคามารีสอร์ทนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปถ่ายอะไร เดี๋ยวเราจะถ่ายเบื้องหลังไว้ให้ดูด้วยเล็กน้อย แล้วก็จะมีภาพมาฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะทางคามาก็จะมี breakfast อาหารเช้าให้เราด้วย ซึ่งอาหารเช้าเราจะเลือกทานที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะเลือกทานที่ห้องก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าโซอี้จะทานอาหารเช้าที่ไหนค่ะ
I've been watching.
Good morning ค่ะทุกคนก็ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วนะคะ และเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันนี้โซอี้ก็แต่งตัวโทนดำเพื่อให้เข้ากับสถานที่นะคะ เป็นไงคะ มีอ c เซสซอรี่บนหัวสวยไหมคะ ที่นี่นะคะเสิร์ฟอาหารเช้ากันประมาณ แปดโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ แต่โซอี้กับแฟนเนี่ยมาเช้านิดนึงนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กันก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ
I've been watching you from a distance as I turn out all the lights. All I want from you is to listen and remember the good times. If you think of all that we leave out, is that weird you're feeling blue? I know nothing ever turned out as you wanted to. But every time I feel it, every time I breathe, every time I close my eyes, it's coming right at me all over again. Oh baby, you got me begging, please. You got me on repeat. You got me on repeat.
ค่ะทุกคนเราสองคนก็ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่อาหารเช้าก็คือดีงามอร่อยมากๆนะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ และถ้าใครชอบนะคะ แนะนำเลยนะคะคามารีสอร์ทนะคะ เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรมาเช็คอินมากๆ เพราะว่าเป็นรีสอร์ทที่เท่ cool chic มากๆนะคะ ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินให้ได้นะคะ และถ้าใครจะเข้ามาเที่ยวสมุยช่วงนี้ก็ต้องโทรเช็คกับกระทรวงสาธารณสุขให้ดีๆนะคะ ว่าต้องตรวจโควิดหรือเปล่า และต้องฉีดวัคซีนหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ขอขอบคุณทางคามารีสอร์ทมากๆ ที่ให้โอกาสเราสองคนได้มาพักที่นี่นะคะ และฝากติดตามเราสองคนได้อีก สอง ช่องทางคือทาง Facebook Page Fitmodelzoe ทาง Instagram fit underscore model underscore zoe แล้วก็ Instagram ของแฟน Zoe artemclick ด้วยนะคะ มีรูปสวยๆ ให้ทุกคนชมเยอะเลยสำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Your cruel love has got me on my knees, and always on repeat. You got me on repeat. Whoa. You got me on repeat.